ใครก็ได้ช่วยหยุดเธอที นะ นักเรียน ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันว่าเธอไม่ได้ยินที่เราพูดไปหรอก เธอโดนสิงสู่ คนอื่นๆที่แตะโดนดาบก็จะโดนสิงสู่ไปด้วย ยิ่งคนโดนดาบมากเท่าไหร่ คนทั่วไปที่ไม่โดนสิงก็จะหนีรอดยากขึ้นเท่านั้น สุดท้ายทุกคนก็ต้องตายกันหมด กับดักถูกออกแบบมาแบบนี้ ยิ่งมีคนตายในหลุมมากเท่าไหร่ สะพานก็จะยิ่งยาวขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นกับดักสังเวย นี่ ใครเป็นคนพาพวกนายลงไปในหลุมน่ะ ใช่ไอ้คนญี่ปุ่นเมื่อกี้หรือเปล่า อือ ใช่ มันร้องเพลงแปลกๆ แล้วจู่ๆกับดักก็หายไป พอพวกเราช่วยดึงมันออกมา ก็เป็นอย่างที่เห็น มันบอกว่าพวกเราต้องตายเพื่อรักษาความลับไว้ ไอ้เฮงซวยนั่น ผู้ใช้โบราณวัตถุพยากรณ์ต้องเป็นคนสั่งมันแน่ ระวังมีกำแพงดาบเยอะ เอ๊ะ เธอพุ่งไปหานายแล้ว คงต้องใช้เจ้านี่ มัดเธอไว้เจ้าเชือก สะดวกดีแฮะ อยู่เฉยๆ ฉันขอยึดมีดนี่ละนะ เจ้าเป็นใคร ฮึ เจ้าจะเป็นใครก็ช่างเถอะ ฮ่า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  ไปฆ่าพวกมนุษย์พวกนั้นให้หมด เป็นแค่โบราณวัตถุแท้ๆ กล้าดียังไงมาสั่งฉัน เอ๊ะ แรงซีเหรอ ก็แค่ดาบโง่ๆ ทำเป็นกลางไปได้ เป็นดาบลูกกระจอกที่ไร้ค่าชะมัด ตัวหัวหน้าอยู่ที่ไหนกัน ว้าย นี่ช่วยเอาเชือกออกไปจากฉันสักทีจะได้ไหม นี่เล่นกับข้าหน่อยสิ แม่สาวมนุษย์ ไอ้บ้านั่น แต่ก็ช่วยไม่ได้ ถ้าไม่มีคนควบคุม เจ้าพวกนี้มันจะทำตามใจชอบ เฮ้ กลับมา ตามมา ฉันจะพาพวกนายออกไปจากที่นี่ ไม่ต้องสงสัยหรือถามอะไรฉัน วางใจได้ ฉันเป็นมิตร ว้าฮ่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 านี่เรานี่มันฉลาดจริงๆ กำจัดพวกพญานาครำคาญพวกนั้นไปได้ไม่พอ เรายังพบห้องโบราณวัตถุมุรามาสะอีกด้วย ฮ่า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  ทีนี้ก็ต้องหามุรามาสะให้เจอ แล้วกำจัดไอ้ชาวเกาหลีจอมจุ้นจ้านนั่นทิ้งซะ ไอ้เวรนั่นแอบฉกโบราณวัตถุของเราไปด้วย คอยก่อนเถอะแกจะเล่นให้ยับเลย แม่งเอ้ย เจอแต่ของปลอม มุรามาสะเล่มจริงอยู่ไหนวะ เจอแล้ว กล้าดียังไง ถึงคิดจะฆ่าพวกเราปิดปาก มานี่ซะ ไอ้สารเลว เอ๊ะ พวกแกออกมาได้ยังไง ไอ้บัดซบนี่ กระทืบมัน โอ้ย โอ้ยโอ้ย แกนี่มันตลกดีว่ะ แกฝีมือแกสินะ ถ้าไม่ใช่ฉันแล้วจะมีใครอีกล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าขนาดมาถึงก่อน ยังไม่มีปัญญาหาเจอ แกนี่มันโง่ในโง่จริงๆ ตามหาโบราณวัตถุมีค่า ขวานทอง อยู่ใต้จมูกแกแท้ๆ ไม่จริงนะ ดาบผุๆเล่มนั้นคือมุรามาสะเนี่ยนะ โบราณวัตถุจะเผยร่างที่แท้จริง เวลาใช้งานก็เท่านั้น เจ้ามนุษย์หน้าโง่อีกคนแล้วงั้นเหรอ ที่พยายามใช้ข้า ร่างของข้าพังทลาย แตกหักเป็นเสี่ยงๆ หากเจ้าปรารถนาที่จะใช้พลังข้า จงสังเวยให้ข้า10 ชีวิต ข้าจำเป็นต้องอาบเลือดมนุษย์ เพื่อกลับคืนสู่สภาพสมบูรณ์ ถ้าทำไม่ได้ งั้นก็ตายไปพร้อมๆกันหมดนี่แหละ บ้าน่า งั้นก็แปลว่า10 คนในหมู่พวกเราต้องตายที่นี่งั้นเหรอ พูดจริงเหรอเนี่ย ไม่เอาด้วยหรอกนะ โบราณวัตถุอย่างพวกแกนี่เหมือนกันหมดเลยหรือไง นี่เป็นบททดสอบที่แกมอบให้ฉันเหรอ ใช่แล้ว มัวรออะไรอยู่ได้ รีบๆไปฆ่ามนุษย์10 คนให้ข้าสิ ขอปฏิเสธ เอ๊ะ ทำไมฉันต้องทำตามที่แกสั่งด้วยวะ ในเมื่อฉันสามารถยึดของแกได้ ทำบ้าอะไรของเจ้านะ มันเจ็บนะ คนที่กำลังถูกทดสอบไม่ใช่ฉัน แต่เป็นแกต่างหาก ถ้าแกไม่ยอมจำนนแล้วก็ ฉันจะพังแกเป็นชิ้นๆ รีบๆยอมจำนนต่อฉันซะโดยดี มุรามาสะ บัดซบ บัดซบที่สุด เป็นแค่มนุษย์แท้ๆ เจ้ากล้าดียังไง มาทำแบบนี้กับข้า สุสานเคลียร์แล้ว ไต่ตามเชือกนี้ขึ้นไป ก็ออกจากที่นี่ได้ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมาก เดี๋ยวก่อน อย่าเนียน แกคงไม่คิดตามไปปิดปากคนทั่วไปเหล่านั้นหลังออกไปจากที่นี่หรอกนะ ไม่นะ ฉันสาบานได้ ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เถอะนะ ขอละ ถ้านายยอมปล่อยฉันไปจากที่นี่ ฉันแนะนำนายให้รัฐบาลฉันได้ นายจะได้ทำงานกับพวกเรา ถ้านายทำงานกับทีมขุดค้นญี่ปุ่น นายจะได้รับเงินมากกว่าหมื่นล้านเยนเลยนะ พวกเรายังมีโบราณวัตถุพยากรณ์ชี้นำอนาคตคอยชี้แนะด้วย นายจะใช้มันก็ได้นะ สะดวกกว่าตัวคนเดียวเยอะเลย แกนี่ตลกว่ะ เท่าที่ฉันรู้ โบราณวัตถุนอกจากเจ้าของแล้วไม่มีใครใช้งานได้นี่นา พวกเรามีทีมช่วยที่คุมโบราณวัตถุชิ้นนั้นอยู่ พวกเราจะช่วยนายอย่างสุดความสามารถ ฮะ ฟังดูไม่เลวนี่ ก็ได้ฉันยอมให้แกไต่เชือก แต่แกต้องออกเป็นคนสุดท้ายนะ รอดแล้วเรา ไอ้พวกชนชั้นล่าง แค่เอาเงินหมื่นล้านเยนมาล่อก็เปลี่ยนใจแล้ว ก่อนหน้านี้ขอโทษด้วยนะ มาดีกันเถอะ คนมีทักษะอย่างนาย ไปอยู่ไหนคนก็ต้อนรับ มาคุยเรื่องข้อตกลงกันดีกว่า ฉันอยากรู้เรื่องทีมญี่ปุ่นที่ควบคุมโบราณวัตถุพยากรณ์ ถ้าไว้ใจไม่ได้ ฉันก็ไม่ทำงานด้วยหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง พวกที่เป็นคนควบคุมคือบริษัท TKBM ชื่อดัง อ้อ เหรอ แบบนี้นี่เอง เอื้อ ทำบ้าอะไรของแกวะ เดี๋ยวสิ อ้า ขาฉัน ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะไอ้โง่ ถึงขนาดเปิดปากบอกข้อมูลสำคัญให้ฉันแบบนี้ ดูท่าว่าแกคงไม่อยากตายเอามากเลยสินะ แต่ใครจะอยากไปทำงานกับไอ้พวกสวะอย่างแกวะ ไม่สิ เดี๋ยวสิ แกกล้าคนได้ลงคอเลยงั้นเหรอ กลับมานะ ไอ้เวรเอ้ย อ้า